อ่ะสวัสดีครับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองนะครับอ่ะวันนี้นะครับวิชาคอมพิวเตอร์นะครับอ่ะโดยครูจ๊อบนะครับครูจ๊อบก็จะพานักเรียนนะครับ อ่ะใช้โปรแกรม Paint ไปวาดรูปต่างๆนะครับอาทิตย์ที่แล้วเป็นวาดรูปคุณแม่หรือผู้หญิงนั่นเองนะครับอาทิตย์นี้นะครับ มาวาดรถบัสกันดีกว่านะครับในหัวข้อรถบัสพาเพลินนะครับในหัวข้อรถบัสพาเพลินนะครับอ่ะ เดี๋ยวครูจะ ก่อนที่นักเรียนจะ ไปเข้าสู่โปรแกรม Paint นะครับเดี๋ยวเราออกมาออกกำลังกายกันดีกว่านะครับ
Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around. Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around.
สวัสดียามเช้า พวกเรามาปรบมือ กระทืบเท้าหนึ่งสองสามแล้วหมุนไปรอบตัว
Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around. Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around.
สวัสดียามบ่าย เด็กๆไปล้างมือ ผงกหัว
One, two, three.
แล้วหมุนไปรอบตัว
Good evening, take your bag, wave your hands and go back home. Good evening, take your bag, wave your hands and go back home.
สวัสดีตอนเย็น เราหยิบกระเป๋าขึ้นมา จากนั้นเราโบกมือลา แล้วกลับบ้านของเรา
Good night, drink your milk, brush your teeth and close your eyes. Good night, drink your milk, brush your teeth and close your eyes.
ราตรีสวัสดิ์ทุกคน เด็กดีดื่มนมก่อนนอน แปรงฟันตามแม่สอน จะนอนแล้วเราหลับตา
อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม เข้าสู่โปรแกรม Paint นะครับเปิดไปที่โปรแกรม Paint นะครับแล้วก็ วันนี้จะเป็นรถบัสนะครับรถบัส รถบัสหรือรถทัวร์นั่นเองรถคันใหญ่ๆนะครับ ที่มันมีหน้าต่างหลายๆบานนั่นเองนะครับ เผื่อนักเรียนจะวาดรถบัสพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวนะครับโอเคมาเริ่มลงลงมือกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เริ่มเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะ เป็นการนะครับเอา นะครับ ส่วนต่างๆนะครับรูปทรงต่างๆนะครับที่จะใช้ในวันนี้นะครับน่าจะมีประมาณ สองสาม อันนะครับก็คือเราจะใช้ รูปทรง สี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สี่เหลี่ยม ใส่ไปก่อนนะครับ ใครอยากได้รูป รถคันใหญ่หรือคันเล็กก็แล้วแต่ เรานะครับแต่สำหรับครูก็น่าจะเต็ม เต็มอยู่เต็มหน้าจอเลยนะครับ วาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับต่อไป ใส่ข้างบนนะครับ ใส่ข้างบนอันนี้จะเป็นหลังคารถนะครับเป็น โดยเป็น รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับต่อไปเป็น หน้ารถนะครับหน้ารถใช้สี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับหน้าต่าง หน้าต่างนะครับอ่ะแล้วต่อไปนะครับเมื่อมีหน้าต่างนะครับรถเมล์มีหน้าต่างหลายอันนะครับ เราจะทำการ copy นะครับ copy copy หน้าต่างอันนี้นะครับ copy โดยวิธีการนะครับไปที่ select นะครับ select นะครับกดตรงที่มันมีเส้นปะนะครับตรงนี้ นะครับ ตรงจะมีลูกศรสามเหลี่ยม ลงมานะครับ ครับแล้วกด เลือกอันสุดท้ายนะครับ ติ๊กถูกนะครับ กดออก ต่อมานะครับ ก็ ครอปมานะครับครอปให้มันเป็นเส้นรูปปักนะครับ เมื่อครอปเสร็จนะครับ ให้นักเรียนกด ครอปเสร็จนะครับครอปตัวนี้เสร็จ นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ กดที่คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นะครับ กดที่คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ นะครับ คำว่า Control กดค้างไว้เลยกดค้างไว้เลยนะครับ กดค้างไว้นะครับ ค้างไว้นะครับ เมื่อกดค้างไว้ นักเรียนก็คลิกเมาส์เมาส์มันจะเป็นหัวลูกศรเป็น สี่ หัวเห็นไหมลูกเห็นไหมสี่แฉก สี่หัวแล้วก็ลากออกมาอีกได้สองอัน กดค้างไว้ นะครับ กดค้างไว้อยู่นะครับอ่าเป็นสามโอเค เมื่อ ได้แล้วเราก็ปล่อย มือจากปุ่ม Control นะครับปุ่ม Control ต่อไปนะครับเราก็จะมาวาดประตูประตูรถเมล์นะครับประตูรถเมล์ ไปที่สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับดูนักเรียนสังเกตนะครับว่า รูปนี้มีแต่สี่เหลี่ยมนะครับ รูปนี้มีแต่สี่เหลี่ยมนะครับ โดยการเอาสี่เหลี่ยมมาทำเป็นรูปทรงต่างๆนั่นเองนะครับ ประตูรถเมล์มันก็จะเปิดเป็นสองพับใช่ไหมลูกเคยขึ้นรถเมล์ไหมโอเครถเมล์หรือรถ ทัวร์รถบัสพวกนี้นะครับอ่า อ่าต่อไปนะครับอ่ะ มาวาดล้อดีกว่านะครับรถก็ต้องมีล้อ ล้อก็คือ วงกลม ก็ใส่วงกลมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ใส่วงกลม นะครับ หลังจากนั้นนะครับ กันล้อไม่เท่ากันนะครับกันล้อไม่เท่ากัน เรามาทำเหมือนเมื่อกี้เลยไปที่ที่แหละเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ครอบมัน นะครับครอบมัน ต่อไปเราก็กด Control Control ค้างไว้เหมือนเดิม ครอบมานะครับเดี๋ยวเอามาวางไว้ก่อนอ่าแล้วก็กด Control ค้างไว้นะครับ นะครับ แบ่งแยกออกมาแล้วนะครับแบ่งออกมาแล้ว นะครับ อ่ะหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น ไปที่สี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปใส่นะครับมิติของหน้าต่างมันนะครับ อ่านะครับก็คือตีดไป เปิดเต็มหน้าต่างบ้างเปิดครึ่งหน้าต่างบ้างนะครับสลับกันไปให้สวยงามนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมาที่ ตกแต่งตัวรถมาโอเคเผื่อรถมี สีสันเยอะแยะนะครับไปไปที่เส้นตรงนั่นเองนะครับไปที่เส้นตรงนั่นเอง หลังจากนั้นยางลบ นะครับก็มาลบตรงล้อออกเส้นตรงล้อออกนะครับ ลบออกลบออกลบออก โอเค ลบออกลบออก โอเคนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ อ้าวเหลืออะไรอีกอ้าวไฟหน้ากับไฟหลังนะครับไฟหน้า สี่เหลี่ยมเหมือนเดิม เด็กๆอาจจะไม่เห็นครูบังอยู่นะครับไม่เป็นไร นะครับ ครูบังอยู่ ต่อไปนะครับเป็นการเติมสีนะครับ เริ่มตั้งแต่อ้าว สีภายในรถโอเคเอาเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับสีภายในรถ ต่อไปสีของ การเปิดกระจกนะครับ ต่อไปนะครับ สีอะไรต่อดี สีส้มสีส้มนะครับ สีแดงดีกว่าข้างบนหลังคารถสีแดงนะครับ ล้อล้อล้อต้องเป็นสีดำนะครับยางต้องเป็นสีดำนะครับตามจินตนาการของนักเรียนเลยนะครับ ใส่สีตามจินตนาการเลย ประตูนะครับ กระจกข้างหน้านะครับ เลือกเฉดสีก็ได้นะครับ โอเคนะครับเฉดสี โอเคอ่านะครับนักเรียนก็จะได้รถแล้วนะครับอ่าเอาสีนี้ดีกว่านะครับ เอาสีไหนดีอันนี้อันนี้อันนี้สวยยัง โอเคนะครับ ต่อไป อ่ะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เป็นไงบ้างครับรถสำหรับ พาครอบครัวไปเที่ยวคือรถบัสพาเพลินนั่นเองเป็นไงพอจะทำกันได้หรือเปล่านะครับอ่ะอันนี้ก็คือคลิปง่ายๆนะครับที่คุณครูพาสอนทำนะครับนักเรียนสามารถที่จะ ใช้ฝึกกล้ามเนื้อมือในการขยับเมาส์ให้มันเป็น รูปร่างหน้าตา ตามที่นักเรียนต้องการได้นะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับวิชา คอมพิวเตอร์สำหรับอนุบาลปีที่สองนะครับก็เจอกันเพียงแค่นี้นะครับ สัปดาห์หน้าครูจ๊อบจะพาวาดรูปอะไรเดี๋ยวไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้สวัสดีครับ